สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงเวลาของ Shopping Network ค่ะ คุณผู้ชมคะสังคมจะดีได้นะคะ แน่นอนว่าเริ่มต้นจากครอบครัวที่ดีค่ะ และจุดเริ่มต้นของครอบครัวก็เริ่มมาจากการที่คนสองคน เริ่มที่จะมีลูกนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่าสิ่งดีๆ หรือว่ารากฐานที่ดีที่คุณอยากจะมอบเป็นรางวัลให้กับลูกของคุณ นั่นก็คือการศึกษาที่ดี ซึ่งเริ่มต้นมาจากการพัฒนาการที่ดีเพื่อเป็นคนดีของสังคมนั่นเองค่ะ แต่คุณสงสัยหรือเปล่าคะว่าพัฒนาการของเด็กเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่คำตอบก็คือตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึง 6 ขวบนั่นเอง คุณหลาย ๆ คนนะคะเคยมีคำถามเหมือนแชร์หรือเปล่า ว่าทำไมสมัยเราเด็ก ๆ เรียนหนังสืออยู่ทำไมเพื่อนของเราถึงเรียนเก่งจังเลย ในขณะที่เพื่อนของเราอีกคนนึงถึงเรียนไม่เอาไหน แม้กระทั่งเราเองนะคะ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากการที่เรามีพัฒนาการหรือว่าเสริมสร้างพัฒนาการทางสมอง ตั้งแต่เด็ก ๆ นั่นเอง อัจฉริยะเกิดขึ้นได้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณรู้จักวิธีการพัฒนาการสมอง ตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ขวบ ย้ำนะคะ และความลับของเราวันนี้ที่จะมาบอกให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน นั่นก็คือหลักสูตรที่เสริมสร้างพัฒนาการทางสมอง ก้าวเข้าสู่การเป็นอัจฉริยะของเด็กน้อย ตั้งแต่วัยแรกเกิดถึง 6 ขวบนั่นเอง เรียกว่าหลักสูตร Brain School ค่ะ ทีนี้ได้เวลามาเจาะลึกแล้วค่ะ ว่าทำไม Brain School ถึงสามารถพัฒนาสมองของเด็กน้อยให้กลายเป็นอัจฉริยะได้ และแน่นอนค่ะ ผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเราไม่ใช่แชร์ค่ะ เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นผู้ที่รู้จริงในเรื่องนี้อย่างแน่นอน ขอต้อนรับเธอกันเลยค่ะ คุณสริยาโชคชัยนิรานค่ะ Franchising Manager Brain School ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คำถามแรกที่อยากจะรู้เลย Brain School คืออะไร และจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางสมองได้ยังไงอะคะ
ค่ะ Brain School นะคะก็จะเป็นหลักสูตรพัฒนาทักษะทางด้านการคิดนะคะ เป็นทฤษฎีจากอเมริกานะคะ ของนักการศึกษา2คนก็คือดรบลูมผู้เป็นบิดาของการคิดเชิงวิเคราะห์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดรทอร์แรนซ์ที่เป็นบิดาของความคิดสร้างสรรค์
อืม
ซึ่งคุณแชร์ลองสังเกตดูนะคะ ว่าเด็กไทยจริงๆเนี่ยเป็นเด็กที่มีความรู้ดีมากเลย เวลาไปแข่งอะไรเนี่ยมักจะชนะเสมอในส่วนของการใช้ความรู้นะคะ
ค่ะ
แต่พอเป็นถึงอะไรที่ต้องใช้ทักษะการประยุกต์ใช้ความคิดเนี่ยมักจะยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
แล้วถ้าจะฝึกเด็กให้รู้จักคิดตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ขวบนี่จะฝึกยังไงอะคะ
จริงๆแล้วเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ขวบเนี่ยเขาจะเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ
อืมค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะต้องการให้เด็กรู้จักวงกลม การที่เด็กๆดูจากกระดาษเนี่ยคงจะยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ถ้าเราให้เด็กได้ลองจับบอลจับลูกปิงปองดูเนี่ยเด็กจะเข้าใจถึงความรู้สึกของการเป็นรูปทรง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีวิธีการในการกระตุ้นเด็กผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 และสื่อของจริงทำให้เด็กมีความคิดที่เป็นกระบวนการ
เคยได้ยินมาว่าหลักสูตรเดิมๆของบ้านเรานะคะ เวลาสอนให้เด็กรู้จักคิดรู้จักเรียนรู้ต่างๆ นี่คือจะไม่มีการให้เด็กได้มาทดลองจริงแบบนี้ถูกต้องไหมคะแล้วอย่าง
ใช่ค่ะ
Brain School ที่เข้ามามีการทดลองจริงประสบความสำเร็จจากประเทศต่างๆ มากน้อยแค่ไหน
จริงๆ Brain School เนี่ยต้นกำเนิดมาจากประเทศเกาหลี เราย้อนกลับไปดูเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าเกาหลีเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะเป็น
อืม ค่ะ
copycat ค่อนข้างช้าเลยแบรนด์ต่างๆ
อืม ค่ะ
อุ๊ยไม่อยากใช้ แต่อยู่ๆ5 ปีเขาพลิกเลยเป็นเพราะอะไรเขาน่าจะมี
อืม
key success ของเขานะคะ เราก็เลยไปดูปรากฏว่าเขาให้ความสำคัญกับความคิดสร้างสรรค์และความคิดที่เป็นระบบของเด็กมาก
ค่ะ อืม
เด็กเขาไม่เพียงแต่จะรับความรู้เข้าไปแต่สามารถนำความรู้ไปสร้างสรรค์ได้ด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เรามองว่าเด็กไทยน่าจะทำได้สำเร็จเหมือนกัน
เราจะเห็นผลชัดเจนต่อเมื่อเด็กอายุเท่าไหร่คะว่าเขามีความเป็นอัจฉริยะเพิ่มขึ้นมาละ
จริงๆที่เป็น0ถึง6ขวบเนี่ยเพราะเนื่องจากหลังจาก6ขวบแล้วเนี่ยเด็กจะนำทักษะเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ตลอดไปแล้ว
อืม อ๋อ ค่ะ
บางคนถามว่าอุ้ยเนี่ยถึง6ขวบจะลืมไหม
ค่ะ
ทักษะเราจะไม่ลืมนะคะ เหมือนกับว่าเราขี่จักรยาน เมื่อเราเริ่มขี่เป็นแล้วเราจะไม่ลืมทักษะที่เราทำมันได้
อืม
แต่คงต้องใช้เวลาสม่ำเสมอนิดนึงก่อนที่ทักษะนั้นจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต
ค่ะ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะต้องถามถึงหลักสูตรล่ะแน่นอนว่าเปิดเป็นโรงเรียนขึ้นมาจะต้องมีรูปแบบของการเรียนการสอนจะสอนยังไงคะมีหลักสูตรอะไรบ้างคะ
เด็กแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็จะมีทักษะที่สำคัญแตกต่างกันนะคะ เราเน้นทั้งทักษะในส่วนของความคิดเชิงวิเคราะห์ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ 1-3 ขวบเนี่ยเราก็จะเน้นในส่วนของความรู้ การประยุกต์ใช้ความคิดนะคะ พอเด็กโตขึ้นไป 4 5 6 ขวบเนี่ยก็จะเริ่มวิเคราะห์ได้ สังเคราะห์ได้
อืม
ถ้าในส่วนของความคิดสร้างสรรค์เองเด็กเล็กๆเนี่ยก็จะเริ่มจากการที่เขาเรียนรู้จากประสาทสัมผัสทั้ง
ค่ะ
5 นะคะอย่างที่บอกไปแล้วมีการคิดที่คล่องแคล่วมากขึ้น
ค่ะ
พอเริ่มโตขึ้นไป 5-6 ขวบเนี่ยก็จะเริ่มให้เขามีความคิดสร้างสรรค์มี originality ที่เป็นของตัวเองค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชม Shopping Network พาคุณผู้ชมไปให้เห็นภาพกันเลยทีเดียวนะคะว่าระบบของการเรียนการสอนการฝึกทักษะของเด็กในแต่ละช่วงอายุวัยเขาจะมีการเรียนการสอนแบบไหนไปชมภาพกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทั้งคุณจาและแชร์พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Brain School แล้วสาขาสุขุมวิท 53 เข้ามาภายในนี้จะเห็นว่าสีสันสวยงามน่าดูเลยนะคะถามคุณจาตรงนี้นิดนึงคอนเซปต์ของการตกแต่งสถานที่เป็นยังไงบ้าง
จริงๆหลักๆเนี่ยเราก็จะใช้สีที่เป็น perfect color เพื่อที่จะกระตุ้นสมองเด็กนะคะ
ค่ะ
การดีไซน์ก็จะเป็นการดีไซน์เพื่อเด็กเล็กโดยเฉพาะเลย
เราจะเห็นสังเกตด้านหลังก็จะมีจอมอนิเตอร์เป็นวงจรปิดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้มีเห็นในส่วนไหนบ้างนะคะ
อันนี้เพื่อที่จะให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะ observe การเรียนของเด็กๆได้เลยว่าน้องมีปฏิกิริยายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะทราบว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถเช็คได้เมื่ออยู่ที่บ้านได้เหมือนกันเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ออนไลน์อินเทอร์เน็ตได้เลย
ยังไงคะ
แล้วก็เราจะมี login กับ password ให้
อ๋อ ไปให้เห็นถึงแต่ละห้องเลยดีไหมคะว่ากระบวนการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นของทุกขวบอายุเลยว่าแตกต่างกันยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ โอ้ลูกสวัสดีค่ะคุณครูค่ะนะคะนี่เป็นห้อง2 ขวบนะคะห้องนี้เรียนรู้อะไรเอ่ยเห็นมีเต่าด้วย
2ขวบค่ะ วันนี้จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับความรู้เชิงวิทยาศาสตร์นะคะจริงๆแล้ววันนี้ต้องการจะให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับแว่นขยายว่าแว่นขยายมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่แทนที่เราจะบอกเด็กๆเนี่ยจะให้เด็กๆเนี่ยสังเกตด้วยตัวเองว่าเฮ้ยคุณครูมีแว่นวิเศษมาด้วยนะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย
ค่ะ
เวลามองผ่านแว่นวิเศษของเราเนี่ยพี่เต่าเปลี่ยนไปยังไง
ค่ะ และนี่ก็คือห้องเด็ก3ขวบจะแตกต่างจาก1กับ2ขวบยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ เด็ก3ขวบเนี่ยจะเริ่มมีความคิดที่หลากหลายมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เริ่มมีความคิดยืดหยุ่นด้วยวันนี้จะเป็นคลาสที่สอนเกี่ยวกับพื้นฐานของความคิดสร้างสรรค์ซึ่งเป็นความคิดยืดหยุ่นนะคะเราจะเริ่มต้นจากการเล่านิทานก่อนเพื่อที่จะ สร้างความคิดเปิดความคิดของเด็กๆนะคะเป็นนิทานเกี่ยวกับการเปลี่ยนลายของสัตว์ต่างๆเราก็จะถามเด็กๆว่าถ้าเด็กๆเกิดอยากมีลายล่ะเด็กๆอยากจะมีลายแบบไหนให้เด็กๆลองคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วก็คิดเหตุผลด้วย
ค่ะก็ที่เลือกส่งลูกมาทำเรียนที่ Brain School ใช่ไหมคะ รู้สึกว่าการที่พัฒนาสมองทั้งสองซีกเนี่ยเป็นเรื่องความสำคัญดีกว่าส่งไปเรียนคณิตศาสตร์ภาษาไทย ซึ่งตรงนี้มันอาจจะเรียนได้ตั้งแต่ตอนต้นๆ แต่ว่าพอเขาโตขึ้นเนี่ยเขาอาจจะเกิดความไม่อยากเรียนก็ได้ การส่งมาพัฒนาอย่างเงี้ยมีเรียนมั่งเล่นมั่งมีการทดลองมั่งเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่ากระตุ้นการอยากเรียนรู้
ทำไมถึงเลือกส่งลูกมาเรียน Brain School ใช่ไหมคะ ก็คือเห็นว่าเป็นการหลักสูตรที่สอนให้เด็กรู้จักการสังเกต การทำอะไรเป็นขั้นตอน ก็มีความแตกต่างขึ้นเยอะมากกับพัฒนาของน้องอะไรเงี้ย คือเขาสามารถที่จะคิดอะไรเป็นขั้นตอน แล้วก็สามารถลงมือทำได้เลย เขาเห็นอะไรเงี้ยเขาอยากเรียนรู้ เขาอยากถามว่า อันเนี้ยคืออะไรทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะหลังจากที่ส่งลูกมาเรียนที่นี่แล้วลูกมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่าลูกจากที่เคยซนเคยบางทีคิดอะไรซ้ำๆไม่มีนอกกรอบเดี๋ยวนี้ลูกมีสมาธิคิดนอกกรอบคิดต่อยอด คิดว่าจะ adapt อันนู้นอันนี้มาอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ส่งตะวันมาเรียนที่ Brain School เพราะว่าที่นี่เป็นอย่างแรกเลยคือชื่อเสียงนะครับ แล้วก็พอเราเข้าไปได้ลองสัมผัสดูได้ลองไป ให้ตะวันลองเรียนเนี่ย พบว่าเขาชอบมาก เห็นได้ชัดมากครับ คือเขาเป็นเด็กที่มีตรรกะครับ คือมีเหตุผลนะครับ แล้วก็ เขาได้ความรู้ใหม่ๆที่ไม่ใช่เฉพาะแค่วิชาการในห้องเรียน
และนี่ก็คือความลับทั้งหมดนะคะของการเป็นอัจฉริยะอย่ามัวรอช้านะคะ การวางแผนเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย ประเทศชาติเราจะพัฒนาต่อไปได้ ขึ้นอยู่กับเด็กน้อยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมอย่ามัวรอช้านะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจ อยากทราบว่าลูกของคุณที่กำลังจะเกิดออกมา หรือว่ามีอายุตั้งแต่1ขวบเป็นต้นไปจนถึง6ขวบ คุณเหมาะกับหลักสูตรอะไรสำหรับลูกน้อยของคุณ โทรกันเข้ามาค่ะ ปรึกษากันก่อนได้นะคะ ที่หมายเลข call center ของเราเลย 02-790-3388 และเราไม่ได้มาบอกความลับอย่างเดียว แน่นอนสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่ตอนนี้ รีบโทรกันเข้ามานะคะ นอกจากจะมาสอบถามว่าเหมาะกับหลักสูตรอะไรแล้ว 20 สายแรก เรามอบส่วนลดให้ทุกคนเลยค่ะสำหรับค่าแรกเข้า 1,000 บาทค่ะ รีบโทรกันเข้ามานะคะ 20 สายแรก แต่ดูเหมือนจะน้อยไปไหมคะคุณจาว
กลัวว่าผู้ปกครองจะไม่มั่นใจเนาะอยากเห็นคุณภาพให้เราให้ทดลองเรียนฟรีไปด้วย1ครั้ง จะได้มั่นใจในคุณภาพของโรงเรียนด้วย
โอ้ ทดลองเรียนฟรีหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสามารถรู้ได้เลยปะคะ
จริงๆแน่นอนค่ะ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเด็กๆได้อย่างชัดเจน
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสิ่งดีๆเหล่านี้จาก Brain School แล้วก็คุณจาวมากๆเลย ขอบคุณนะคะ หมดเวลาของ Shopping Network แล้วค่ะ กลับมาพบสิ่งดีๆเหล่านี้ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ